ทั้งหมดยืนค่ะ แม่ไก่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะเป็น
นักท่องเที่ยวร่วมได้นะคะ ร่วมด้านหน้าด้านข้างด้านข้างตรงไหนได้หมดค่ะ
ขบวนนางรำ เพื่อ
ได้หมด ชุดไหนรำได้บุญเท่ากัน
รำถวาย นมัสการพระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
รำท่าไหนก็ได้บุญเท่ากันค่ะ
ที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ่ะเชิญนางรำค่ะ เชิญนางรำค่ะ นางรำมาลูกมานางรำ แม่ไก่ค่ะ ขอแม่ไก่ด้วย ไปลูกไป ไปลูกไป อ่ะ ขึ้นไหมเธอเธออยู่กลาง ค่ะ เสื้อเหลืองอยู่กลางซะลูกเพราะว่ามันสีขาวทั้งทุกผืนเอามาอีกหนึ่งจะพอดีเลยเสื้อสีขาวขอสีขาวมุกดา มุกดาแล้ว โอเค ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนะคะร่วมสร้างบุญญาบารมีร่วมกัน นักท่องเที่ยวเข้าได้ชุดไหนก็ได้บุญเท่ากันค่ะรำท่าไหนก็ได้บุญเท่ากันเหมือนกันนะคะ สาธุสาธุค่ะ ค่ะ พร้อมยังคะ นางรำพร้อมยังคะ นักท่องเที่ยวพร้อมยังคะ พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวไปทางต่อฝ่ายกำเมืองฝ่าแดดสูงย่างอันเป็นเมืองแต่โบราณต่อดันดอกเขาประชาชนนำเอาทุ่งใหญ่มาแต่งแต่งแปลงบูชาพระธาตุประกาศกล่องสื่อเสียงถูกเมื่อเมืองทะเลข้ามตุงแซมแสบสี
เราเดินไปทางนู้นได้ไหม
สวยแค่ปานเขียนสูงเสียดฝ่าเป็นหนึ่งในเมืองไทยดังไปไกลทั่วโลกาสาลือดังกองส้มย่อยองตามหีดข้องธรรมนำวิถีชีวิตเหตุดีได้คล่องไว นานหลายปีแล้วนะประเพณีแต่อดีตยึดถือฮีตทะเลทุ่งหมู่บ้านประสานสางแม่นสืบสานบูชาทันใน มาฆบูรมีบูชาแท้แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
บัดนี้ นา จะกล่าวบ้านเมือง ยังสืบสร้างไว้
ขออภัยนะคะพอดีมีสายเข้าลูกค้า
บ่มี มา
<laughs> โทรมาสั่งน้ำ
ง แม่นเสื่อมสูญนั่นละนา สาธา เ ขอข้าเทิน ทวารวดีในผืนแผ่นอีสานทวารวดีในผืนแผ่นอีสานหุ่งเมืองโบราณแต่การพันปีเมืองหุ่งโบราณแต่การพันปีทวารวดีแต่บรรพการสืบสานปุรมีพิธีโบราณ ให้อยู่คู่สถานคู่บารมีให้อยู่คู่สถานคู่บารมีเป็นสีมงคลแก่ผู้สกาเป็นสีมงคลแก่ผู้สกามาคาปุรมีผู้ศาสนามาคาปุรมีผู้ศาสนานิรันดรเธอ เอาเด้อพระธาตุยาคูคู่บ้านประธานสู่แต่เก่าก่อนมาขอพรกราบก้มพนมไหว้ได้หุงเฮืองลือไปเบื้องเทวนาคาจตุมหาราชิกาองค์เทวาบนยังได้นั่นเด้อได้ตั้งใจพันภายมาบูชาความพังสาธุการอวยกรรมพระธรรมตั้งบนสถานอวยพรทานให้เนาอยู่สุขีให้คุณงามความดีสู่นิพพานเนเด้อทาน
พุทธบูชา เตชะวันตา ธรรมบูชา เตชะวันตา สังฆบูชา เตชะวันตา ยาติมิคเม ลาตาชานิโม สัพพทานิโย สัพพโสถี พระวันตุเต สาธุ กาฬสินธุ์กำดินดันน้ำสูง ป่ากุมบอนคือแข่แกงหาง ป่าห้างบอนคือขางป่านั้นจากกระจันห้องป่านฟ้าลวงบน แตกจนจนคนปีบโฮแซว กาฬสินธุ์มีสุแนว แอนละบัมล้อมฟอน อ่อนซ่อนแท้กาฬสินธุ์มาเด้อ มาหักกาฬสินธุ์จ้า ขอฟังเสียงคนมีบุญด้วยจ้า ไม่ดังเลย ขอฟังเสียงคนมีบุญด้วยค่ะ
ไปบ่ละไปหาละเมืองกาฬสินธุ์ไปเยือนถิ่นน้ำดำแดนไดโนเสาร์ชมสายธารเขื่อนน้ำลำปาวเบิ่งความงามวิถีผู ไทย เลาะทำบุญสักการะหลวงพ่อองค์ดำ เย็นชุ่มฉ่ำศูนย์รวมดวงใจ กราบพระธาตุยาคูแล้วไป สักการะพญาชัยสุนทร ฮักเนาะฮักฮักกาฬสินธุ์งามบ่สิ้น งามใจคน เสียงโปงลางเสน่ห์ต้องมนต์ผ้าแพรวาสวยบ่เสื่อมคลาย ไปบ่ละไปหาเลาเมืองกาฬสินธุ์เพลินแคนพิณโยกเย้าโปงลาง ชมสายธารเขื่อนน้ำลำปาว เบิ่งความงามวิถีผู้ไทย ฮักเนาะฮักฮักกาฬสินธุ์งามบ่สิ้น น้ำใจคน เสียงโปงลางเสน่ห์ต้องมนต์ผ้าแพรวาสวยบ่เสื่อมคลาย ไปบ่ละไปหาเลาเมืองกาฬสินธุ์เพลินแคนพิณโยกเย้าโปงลาง ชมสายธารเขื่อนน้ำลำปาว เบิ่งความงามวิถีผู้ไทยฮักเนาะฮักฮักกาฬสินธุ์งามบ่สิ้น งามใจคน เสียงโปงลางเสน่ห์ต้องมนต์ผ้าแพรวาสวยบ่เสื่อมคลายฮักเนาะฮักฮักกาฬสินธุ์งามบ่สิ้น งามใจคน เสียงโปงลางเสน่ห์ต้องมนต์ผ้าแพรวาสวยบ่เสื่อมคลาย
ขออนุโมทนาตั้งจิตอธิษฐานในการนี้ ขอบุญญาบารมีที่สร้างสรรค์ ขอประสิทธิพรพญาฟ้าแดด จันทราช ฟ้าหยาดพรัน จงเสกสรรสร้างสุขพ้นทุกข์เทอญ อ้อนนางฟ้าหยาดพระธาตุยาคู เชิญนักท่องเที่ยว cover dance เต้นท่าไหนก็ได้นะคะ เชิญค่ะ เต้นท่าไหนก็ได้บุญเท่ากันค่ะ เชิญค่ะ สามารถออกลีลาท่าทางได้นะคะ ท่าที่ถนัดเลยค่ะ ขอเสียงนางรำจ้า ขอเสียงนางรำค่ะ
อ้อนนางฟ้าหยาดพระธาตุยาคูช่วยลูกทั้งสอง ให้ได้แต่งกับน้อง ร่วมทางกับนางบัวคลา อยู่กันยืดยาว ถือไม้เท้ายอดทองทุกชา รักกันเหมือนหมอนกับสา อยู่กัน นานๆ ชั่วนิ รันดร
ขอเสียงนางรำจ้า
อ้อนนางฟ้าหยาดพระธาตุยาคูกับนางเที่ยวเมืองสูงยางเที่ยวนนใจ ผาแดง เที่ยวนอนแกโจรด้วยกันเมื่อต้นเดือนแปดผู้คนเขาลือกันแซ่เห็นเฮาต่างจ้องมองดู ไหว้นางฟ้าหยาดพระธาตุยาคูด้วยกัน อธิษฐานด้วยกันให้ได้แต่งกัน เป็นคู่ ต่อมาไม่นานหนุ่มใต้จีบน้องตรงตรงอ้ายจึงได้รับรู้ทำใจไม่ได้เลยนะ วอน วอนนางฟ้ายาช่วยแฟนผมด้วย เขาหลงคนรวยเจ้าของสวนยางเขาหลงคนรวยเจ้าของสวนยาง ขับเป็นคันงามเข้ามาจีบนาง น้องเลยลงทางนี้ตามหนุ่มตายเลยทิ้งพี่ชายแล่นตามเข้าไปเลยทิ้งพี่ชายแล่นตามเข้าไป
อะไร อะไร บ่ได้คิดว่าสิมาเป็นไผ่กาฬสินธุ์จักหน่อยเลย
อยู่ไก่ให้ได้นางลืมอายอยู่ไก่ให้ได้นางลืมอาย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 เขามาไหว้องค์พระธาตุยาคู ยาคูยาคูยาคู ยาคูยาคูยาคู แม่หนูลงรถจีบน้อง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 เริ่มอายกายเสือเขาแมงกับเต่าออกลูกทั้งหลังดาวผู้สั่งลืมดาวแค่น้อยผู้หลงรอคอยก็คืออายแอบนึกเสียดายกับปานนั้น วอนนางพญาพระธาตุยาคู ช่วยดึงแม่หนูขึ้นมาดีกันช่วยดึงแม่หนูขึ้นมาดีกัน เจ้าบอกคิดถึงทะเลทุ่งวันนั้น ส่งน้ำด้วยกันพระธาตุยาคูส่งน้ำด้วยกันพระธาตุยาคู ลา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 
ไปเดิน
ลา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 
ไปเดิน
ไปเป็นคุณตาหน้าเป็นตะนอง
หนูถ่ายทอดสดนะ
ไอ้สิบ่ร้องไห้นำคนด
ถ่ายทอดสด
ี ส่วนน้ำตาพีไหลลงสางมัน ส่วนน้ำตาพีไหลลงสางมันส่วนน้ำตาพีไหลลงสางมัน
ถ่ายทอดสดเฟซบุ๊ก ก็ถ่ายทอดตอนเขารำมาสิ ถ่ายทอดสดตอนเขารำตัว จบแล้วนั่น จบแล้ว ว่าง เอาออกไปถ่ายทอดสดเลย
ขอเสียงนางรำด้วยจ้า นางรำเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมถ่ายทอดสดด้วยกันนะคะ
สุดยอดเลยนางรำวันนี้
เป็น งานนมัสการ
ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่บรรยากาศของการ
และรำบวงสรวงพระธาตุยาคูที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
บูชาองค์พระธาตุยาคูในค่ำคืนที่
ขอให้ทุกท่าน มี ความสุข
10 น้องดาค่ะ
โชคดีในทุกๆสิ่งขอ
ประธานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์เชิญด้านหน้าค่ะ
ให้ พระนางฟ้าหยาด
ทางทีมค่ะท่านสุคนธาค่ะเชิญค่ะ
ดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขมีโชคมีลาภ
เชิญค่ะ ค่ะ นี่คือความยิ่งใหญ่ของพี่น้อง ชาวกำมะลาไสยไทยกาฬสินธุ์
ไลฟ์นี้ต้องขอลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอเสียงสาธุให้กับตัวเองดังๆค่ะ
สาธ
สุาธุสาธุค่ะมองไปเห็นคนใส่เสื้อสีชมพูก้มหน้าก้มหลังอยู่ประธานสตรีย่างมานี่กันนะ มา ค่ะ